สวัสดีค่ะ ดิฉันเซลเอค่ะ มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทยค่ะ วันนี้เอจะพาออกมานอกสถานที่นะคะ พาเจ้าตัวไททัน GLX นะคะ ตัวนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ มาออกตลาดที่ตลาดฟาร์มิเน็ตนะคะ เราทีนี้เอก็จะพามาดูว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวหน้ากระจังนะคะ เป็นรมดำแล้วนะคะ เน้นความแข็งแกร่งดุดันของเจ้าตัวนี้ มากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนี่ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ เป็นล้อเดิมๆของเขาเลย แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็เป็น รมดำ เสริมความแข็งแกร่งนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวให้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นี่เราก็มาดูว่าด้านในมีอะไรบ้างนะคะ มือเปิดก็รมดำนะคะนี่ค่ะรมดำเลย เสริมเลยเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น ค่ะนี่เบาะนะคะก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ให้คุณลูกค้า ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ของมิตซูนะคะ แล้วก็จอก็จะเป็นจอ MP3 สามารถเล่น CD เชื่อมต่อ ตัวมีตัว USB ให้ด้วย เกียร์ก็เป็นเกียร์5 สปีดนะคะ ของเจ้าตัวไททันตัวนี้ ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันเลย นะคะ ด้านท้ายก็จะกว้างขวางนะคะ กว้างขวางนั่งสบายไม่ว่าเราจะไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรนี่จะลองนั่งให้ดู นั่งได้สบาย จะนอนก็ได้นะคะ จริงๆจะนอนก็ได้นะ แต่อย่าพึ่ง อันนี้คือสาธิตให้ดูก่อนว่าการนั่งสำหรับ คนตัวใหญ่ๆ อย่างเงี้ยนั่งแล้วรู้สึก สบาย ค่ะ นี้เราไปดูด้านท้ายกันเลยว่าเป็นยังไง ด้านท้ายตัวไฟท้ายนะคะ ก็ สร้างความเด่นชัด เสริมความเด่นชัดมากขึ้นนะคะ มือเปิดก็เป็นมือเปิดรมดำพร้อม ไฟเบรกให้คุณลูกค้าด้วย นะคะ มีอักษรไททันด้วยเป็นโครเมียม ให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้น ค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ย เป็นไงบ้างคะกับเจ้าตัว ไททันตัวนี้ นะคะ ตัวหน้าหล่อของเราแกร่งพร้อมลุย เอก็จะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับตัวเต้า4ประตูนะคะของไททันทุกรุ่น นะคะก็จะเป็นฟรีดาวน์ดาวต่ำ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะก็ทักเอมาได้ 063-626-4496 ค่ะ หรือ จะทักมาที่เพจสาขาก็ได้นะคะเรามีทีมงาน ของเราตอบเพจให้คุณลูกค้าได้24ชั่วโมงเพจก็เป็นเพจมิซูสาขาตลาดไทยค่ะทีม B นะคะ ทีนี้ก็เอก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเพียงเท่านี้กับที่ตลาดนี้นะคะ แล้วก็มาลองดูว่าคลิปหน้าเอจะมานำเสนออะไรให้คุณลูกค้าบ้าง ขอขอบคุณมากเลยค่ะ